สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายฝันตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายครับสำหรับท่านที่ฝันเห็นเณร ฝันเห็นสามเณรนะครับ ก่อนจะไปพบกับคำทำนายฝันครับท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ของทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับสำหรับท่านที่ฝันเห็นสามเณรนะครับฝันเห็นสามเณรเดินเข้ามาหาเดินเข้ามาใกล้หรือว่าเดินเข้ามาในบ้านนะครับหรือว่าในฝันเนี่ยคุณเดินไปไหนก็ไม่รู้นะครับจู่ๆก็เจอสามเณรนะครับตามตำราโบราณว่าไว้ดังนี้นะครับ หญิงนะครับผู้หญิงนะครับที่ฝันเห็นสามเณรนะครับผมทายว่าคุณมีโอกาสตั้งครรภ์นะครับมีโอกาสจะได้บุตรชายนะครับมีโอกาสจะได้ลูกแหละพูดง่ายๆนะครับ หากว่าโดยภาพรวมทั่วไปนะครับไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับผมบอกเลยว่าการฝันเห็นเณรเห็นสามเณรเนี่ยนะครับถือว่าเป็นฝันที่ดีนะครับคุณมีโอกาสได้สิ่งของมีค่านะครับมีโอกาสได้ลาภนะครับลาภหมายถึงโชคลาภนะครับมีโอกาสได้แบบ ได้ของมีค่าได้แบบอะไรที่แบบไม่ทันตั้งตัวนะครับคือฝันเนี้ยนะครับถือว่าเป็นฝันที่ดีนะครับแต่แน่นอนนะครับการฝันเห็นสามเณรเนี้ยนะครับ ถือว่าเป็นฝันที่ดีก็จริงนะครับแต่ผมอีกมุมนึงนะครับขอมองว่าคือคุณอาจจะห่างหายจากการทำบุญนะครับจากการเติมบุญนะครับคุณก็ลองดูว่าเอ๊ะถ้าหากเราอยากจะทำบุญอยากจะสะสมบุญบารมีเนี่ยนะครับถ้าเราจะทำบุญเนี่ยเราจะทำที่ไหนเราจะทำอะไรนะครับคุณก็ลองเอ่อแวะเวียนนะครับไปทำบุญดูนะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าต้องเข้าไปวัดนะครับอาจจะเป็นวัดอาจจะเป็นการไปอะไรก็แล้วแต่ตามที่คุณคิดว่าคุณได้บุญนะครับช่วยเหลือคุณนะครับคุยกับคนช่วยผ่อนคลายให้คนหายเครียดนะครับช่วยเหลือคนให้คนอดอยากนะครับแล้วก็ให้อิ่มปากอิ่มท้องคือแล้วแต่คุณนะครับทุกอย่างล้วนแต่เป็นบุญเป็นทานหมดแหละนะครับ ก็อยู่ที่มุมมองนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองแวะเวียนเข้าไปทำดูบ้างนะครับผมส่วนเลขเด็ดเลขมงคลเลขนำโชคนะครับได้แก่เลขเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดรวยรวยเฮงเฮงครับทุกท่านสวัสดีครับ